โอเคครับ อยู่กับผม GuyCaster Channel วันนี้เราจะมาแจกรหัส One Piece Bounty Rush กันนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะเป็นรหัสจินเบย์ กับเจ้า โรบินะครับ เจ้า โรบินของเรานะ แต่ไม่ใช่ นะครับ ก็ตัวตึงๆก็จะมีเจ้า นี่ บุ๊กนะครับร่างบุก นิงาชิมะนะครับ ถือว่าตึงนะ ถือว่าตึงใช้ได้ แล้วก็โรบิน แล้วก็เป็นร้อยไปโล อันนี้ จากโอเดซี่ชื่ออะไรละ อาดิโอนะครับนะอาดิโอ <coughs> ฟี ฟิล์มเลสนะครับ แล้วก็ คิงแจ็คอุ้ยเบน โคตรตึงนะท่านผู้ชมนะ ถ้าแบบ5ดาวแล้วใส่เหรียญโอ้โหผมบอกเลยครบ นะครับโซโลเดสโอ้โห ตัวตำนานเลยท่านผู้ชมเอ้ย นะครับนะ ก็จินเบนะครับจินเบบุก ถือว่าใช้ได้ <coughs> นะครับผมอาจจะเป็นหวัดสักนิดนะ แล้วก็พวกน่าจะตู้10นะครับนะที่เหลืออุ้ยตึงๆนะมีฮอก เอนกี้อุนติ นะครับ นะถือว่าใช้ได้รหัสนี้น่าจะเป็นรหัสดองอีกเช่นเคยนะครับนะแล้วก็ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจากน้องคลิปที่แล้วนะคลิปเดิมเลยคนเดิมเลย นะครับนะก็ นะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะที่ให้รหัสมาแจกนะครับก็ประมาณนี้ นะก็รู้สึกว่า อาคาจะเข้าตู้นะครับอาคาเข้าตู้นี่นะ เดี๋ยวถ้าผมว่างผมก็จะมาสุ่ม แจกนะครับนะอาคาเข้าตู้ อูตะก็เข้าตู้ <coughs> นะครับ อูตะนะก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็เจ้า แชงฟิล์มเลสโอ้โหยังตึงเหมือนเดิมนะ ถือว่ายังตึงนะครับนะแล้วก็ อุตะร่างใหม่อุตะโล่นะครับก็ ใครเล่นเป็นนี่ช่ำโอ้โห สบายเลยครับท่านผู้ชมนะอมตะเลย นะครับแล้วก็คิดรอก็ยัง meta อยู่นะครับนะ meta อยู่แต่ต้องเล่นระวังให้ดี นะครับถ้าเจอแชงเจออะไรเข้าไปมีจบได้นะครับนะเปลี่ยนตัวให้ดีๆแล้วกัน นะครับก็ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรละนะตู้10ก็ไปละ ตู้บุกนี้ก็ นะเล่นๆกันได้ นะครับมี เจ้าโซโลเดส <coughs> นะครับก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะก็รหัสของน้อง คนเดิมเลยนะครับที่แจกไป คลิปที่แล้วนะครับนะก็ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชม ก็รหัสซับ1 2 3 4 1 3 4เอาไม่ได้ล่ะ1 2 3 4 5โอเค1 2 3 4 5นะครับนะประมาณนี้นะครับก็ รหัสตามนี้เลยครับท่านผู้ชมนะก็วันนี้มาเร็วไปเร็ว นะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็จะรีตู้อาคาให้ นะครับนะ ถ้าสมมติว่าแบบมันแจก71เพชรก็ รอหน่อย <laughs> นะครับเพราะว่าถ้า71เพชรก็สุ่มอันนี้ครั้งหนึ่ง ใช่ไหม สุ่มอ๋ออันนี้ได้2ครั้งแล้วก็ ปกติอีก2นะครับนะก็สนุกสนุกไปครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาก็น่าจะสุ่มมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเร็วๆนะฮะ <laughs> นะฮะ อย่างนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับนะอันนี้1เพชรก็รับไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ถือว่าเป็นรหัสตองโลที่ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่านะช่วงฟิล์มเลสเลยนะ ก็ไอ้2ตัวนี้ <coughs> นะครับขออภัยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับยูฮู